นี่แหละครับโฉมหน้าของธนบัตรที่ระลึกนะครับพิเศษนี้เลยทีเดียว ห้าแสน บาทนี้นะครับพิมพ์ด้วยกระดาษสีเหลืองอ่อนขนาดกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิเมตรยาว สองร้อยห้า มิลลิเมตรภาพประธานด้านหน้านะครับเป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคู่กับพระฉายาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถตราอักษรพระประมาภิไธยพปรคู่กับตราอักษรพระนามพิไทยสกและภาพพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ ขณะที่ภาพประธานด้านหลังพระบรมฉายาธิสลักษณ์และพระฉายาธิสลักษณ์นะครับในพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ธนบัตรนี้ฉบับละ ห้าแสน บาทแต่ว่าถ้าประชาชนอยากที่จะเป็นเจ้าของครอบครองธนาคารแห่งประเทศไทยคิดราคาแรกนะครับหนึ่งล้านบาทเพราะว่าทำออกมาจำนวนจำกัดนะครับ
ครับ ช่วงนี้ก็มีดราม่ากันไปนะฮะ กับแบงค์พัน ซึ่งจะใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ได้มีการเอามาเล่นนะ ใส่กระเป๋านะครับ ว่ามันใส่ไม่ได้นะฮะ เพราะจริงๆมันคือธนบัตรที่มีไว้ใช้เป็นที่ระลึกนะครับ บางคนก็บอกว่ามันไม่มีไอ้ดวงดาว ไอ้ สำหรับป้องกันการก๊อปปี้นะครับ เดี๋ยวมัน จะระบาดมันกลายเป็นแบงค์ปลอมบ้างอะไรบ้าง เออ ก็นะ ก็ตามนั้นนะฮะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เดิมทีเนี่ยก็มี ได้ผลิตออกมาก่อนหน้านั้นแล้วตั้งนานนะฮะ ตั้งแต่สมัยรเก้านะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าธนบัตรที่มีไว้สะสมตั้งแต่รเก้ามีอะไรบ้างนะครับ